บูกาโยซาก้าเม็ดแดงเทน 25 นักเตะ UCL 2025 OVR 107 ความเร็ว 152 การยิง 130 ส่งบอล 119 การเลี้ยงบอล 149 สภาพร่างกายอีก 90 มาพร้อมกับ skill การยิงปั่นโค้ง และเหนือชั้นวันนี้ผมจะมาเล่นบูกาโยซาก้าให้ได้รับชม ไปดูนะฮะ และนี่คือเพื่อนร่วมทีมของบูกาโยซาก้าครับ ซึ่งเป็นทีมที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วถือว่าเป็นทีมหลักนั่นเอง และวันนี้ผมจะมาเล่นบูกาโยซาก้านะครับ โดยมี checklist ให้ซาก้าทำเล็กๆ น้อยๆนะฮะ checklist ที่ 1 ครับ วัดการยิง ยิงแฮตทริกให้ได้ 1 ครั้ง checklist ที่ 2 วัดการเลี้ยง เลี้ยงผ่านคู่แข่งให้ได้ 10 ครั้ง checklist ที่ 3 วัดความเร็ว วิ่งกระชากหนีคู่แข่งให้ได้ 3 ครั้ง เอ๊ะ น้อยไป 10 ครั้งไปเลย และมาดูกันว่าบูกาโยซาก้าเม็ดแดงเทน 25 นักเตะบอลลูนดอร์ 2025 จะทำ checklist ได้ครบหรือเปล่า และผมจะทำทั้งหมดนี้ภายใน 3 นัด ลุย มาครับนัดแรกนะฮะ ก็จะเน้นไปที่การยิงประตูแฮตทริกก่อนละกันนะครับ น่าจะทำได้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ ส่วนที่เหลือก็ถ้า ทำได้ในเกมก็จะทำไปเลย แต่จริงๆก็น่าจะได้ทำอยู่แล้วแหละ อย่างเช่นการวิ่งหนีคู่แข่งหรือว่าแม้แต่การ เลี้ยงหลบคู่แข่งอะไรอย่างนี้นะครับไปครับ เริ่มเกมแรกของเราเราได้ เล่นก่อนนะ ฝากไปก่อนเลยซาก้า ม้วนหนี ได้ฟาวครับ ได้ฟาวคืนหลังไปดิมาโก้ โยกไปที่เปดี้ หลอกล่อคู่แข่งมาทางนี้ แล้วเราจะ ไปให้ซาก้าเอาละครับ เลี้ยง ยังไม่ผ่าน เอาผ่านอยู่ เอ้ย โดนเสียบ เอามันอีกไป ซาก้า ผ่านหนึ่งไม่ผ่านครับผมยังเลี้ยงไม่ผ่านนะ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ความเร็วด้วย นี่แหละครับ ความเร็ว เลี้ยงหนีมา1 2โอ้โห มาแล้วครับ2คน มาแล้ว มาแล้ว2คน อีก8อีก8อีก8โยก โยกหนี เลี้ยงหลบ โอ้โห วัดความเร็วได้มา2ครับ ดูเล่ครับ นี่ไง วัดความเร็ว ผ่านไหม ผ่านไหมแซงมาครับผม เอาละได้3แล้ว ความเร็วได้3แล้ว เลี้ยงหลบ โอ้ มา2ปาดลูกนี้ โอ้ย ตอนนี้คือเลี้ยงหลบได้มา2แล้วก็ความเร็วได้มา3นะครับ ได้ที่อานาย ตูเล่เฟรดี้ อุ้ยโดนเข้า โดนเข้าหนัก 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 ยังไม่มาสักลูกเลยนะซาก้า เตะลูกนี้ไม่ฟาวโอเค45นาทีครับน่าจะจบครึ่งแรกตรงนี้ โอเค ตอนนี้แล้วครับคู่แข่งก็เซตเกมขึ้นมา ในครึ่งหลัง โหอันตรายนีโก้วิลเลียมตอกลูกนี้หายแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0ไม่เป็นไรฮะเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเสียประตูนะตอนนี้แค่ซาก้าขอ กระชาก วิ่งหนีให้ได้ก็พอเอาอุ้ย หมายที อุ้ย ยังขยัน ยังขยัน เอาละหนีมาได้ เล่นเชงผ่านมา1ครับเป็น3แล้วผ่านมา2ยิง ติด นิดหน่อย ติดนิดหน่อย โอ้โหไม่ได้ฮะแต่ว่าได้การเลี้ยงมานะบวกอีก1นะเป็น3ครับซาก้า หลบ เจ้าอีกหนึ่งก็ไม่ได้บัลลัก หมดแล้วครับเรียบร้อยจบนัดที่1มาดู checklist กันบ้างนะครับตอนนี้บูกาโยซาก้าทำอะไรไปได้บ้างนะครับ checklist ที่2ครับเลี้ยงผ่านคู่แข่งตอนนี้ได้ไป4ครั้งแล้วนะฮะ checklist ที่3วัดความเร็วตอนนี้ก็วิ่งฉีกหนีคู่แข่งได้4ครั้งเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่ามันเชื่อมโยงกันนะฮะสำหรับการเลี้ยงผ่านคู่แข่งแล้วก็วัดความเร็วนะฮะเดี๋ยวไปดูว่า checklist แฮตทริกเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับไปดูนัดที่2เลยครับมาครับนัดที่2ของเรากับซาก้านี่เจอ102 442แฟลตนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องโฟกัสหลายๆอย่างนะ แฮตทริกก็น่าจะต้องทำครับน่าจะเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วแหละนะใน checklist นี้ โอเค ซาก้าโอ้โห ช้าไปหน่อยโดนจิ้มแบบว่ายื่นขามาจากกรุงเทพถึงอุดรการบุกครั้งที่2เรา โอ้โหโรนลโดให้มาซาก้า ตอก อู้แอชลีโคเร็วจัดมาอีกครั้งครับโรนลโดซาก้าตอกหนีวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้โหอันนี้ถือว่าไม่ผ่านครับแต่ว่า fake shot fake shot fake shot ก็ไม่ผ่าน โรนลโดอานายม้วนคืนก่อนครับแฮมชิก เอาละข้างหน้ามีซาก้า ตอกวิ่ง โดนสกรีนไม่ได้ฮะโอ้โหแล้วโดน โยกหนีมา แต่ดีมาโก้เราก็เร็วพอครับ กุลิตเข้ากลางโอเค44นาทีจะจบครึ่งแรกแล้วด้วย โยนมาเลย โอ้แล้วกรรมการไม่ให้เล่นเลยครับผม 0-0 นะจบครึ่งแรกไป ตึงจัดตึงจัดมาครับครึ่งหลัง ตอนนี้ เกือบโดนเกือบโดนนี่ไงนี่ไงวิดิตแข็งแกร่ง แล้วชิโนล่าก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าเราได้ฟาวครับฝากไป โรนโดให้มาซาก้าอ้าวแล้วครับผมวิ่งหนีฟานไดมาได้ หักโอ้โห ฟานได เอาจัด ให้มา ซาก้าเลี้ยงหนี ขอเลี้ยงก็ได้ ขอเช็คเลี้ยงก็ได้ ผ่านมา1ผ่านมา2โอ้โห โอเคได้บวกมา2ครับเลี้ยงครับการเลี้ยงได้2แต่ว่า ตอนนี้ เมื่อกี้ก็เสียฟาวไปนะครับ โอ้ไม่มีอะไรก้มจดอยู่เมื่อกี้ กลัวลืม สอนเหรอเอ้าโหนี่กูวิลเลียมไปก่อนละกันวิลเลียมไปก่อนละกันวิลเลียมจ่ายมาซาก้าไม่ถึงครับผม86นาที ได้สักลูกก็ยังดีสักลูกยังดี อานาย นิโก้วิลเลียม ให้อานาย ซาก้าไปแล้ว เดอะบอยยืนปักหลักแล้วก็ 0-0 ครับ เกมที่ 2 0-0 แต่ว่าได้ checklist การเลี้ยงนะมาเพิ่มอีก2ครั้งนะครับนัดที่3ฮะโอ้แต่ว่า เรามัวไปเน้นการเลี้ยงการวิ่งอ่ะเราไม่ได้โฟกัสการทำประตูของซาก้าเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยมีช็อตยิงประตูให้ได้เห็นนะฮะ แต่ว่าก็ได้ checklist การเลี้ยงมาถึง6แต้มนะฮะแล้วก็ checklist การวิ่งเนี่ยถึง4แต้มนะฮะ ก็จะพยายามเอาประตูให้ได้กดบุกแล้วกันเกมนี้บุกเต็มสูบ แล้วก็เอาบอลมาแต่ดูคู่แข่งนี่จะไม่ค่อยเล่นด้วยกับเราครับ โอ้ย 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 ไปยิงเลยเปล่าโอ้โหแล้ว พี่จะตึงไปไหนวะ พี่จะตึงไปไหนเนี่ยทำชิ่ง 1-2 แล้วปั่นโอเค ได้มาแล้วครับฟุตบอล10นะ กว่าจะได้บอลคือ10นาทีเอ้าแล้วซาก้าไปวิ่ง โอ้ยิ่งเอาบอลยากอยู่ โอ้แล้วนี่ครับ โอ้17นาที17นาทียังไม่ได้บอลเลยครับ มาที่กาลินชาปั่นโอ้ กูตัวเซฟ เฮ้ย โอ้ สวนครับโรนัลโด อาร์ไนเจอกาลินชาความเร็วสูสี open up หนีสวย ซาก้าอยู่ไหนวะ ซาก้าอยู่ไหนวะ ซาก้าอยู่ไหนวะขึ้นมาก่อน ซาก้าหรือเปล่า ซาก้าเล่นเชงปั่น ยังติดบล็อกอยู่ แล้วคู่แข่งเปิดออกมาจะสวนครับ ขอให้สวนทีเถอะอย่าส่งกลับหลัง ก็เป็นพอนี่ไงชนล้ม มินแจ๊ชนล้มไปเลย นะ อยากเอาศอกสับหน้ามันสักที37นาทีครับประตูแรกของซาก้าก็ยังไม่มาเลยนะ โอ้แล้วปั่นไกลๆอุ้ยเกือบเข้าโอ้กูตัวกูทะลุตะข่ายใช่ ซาก้า อยู่ไหน มัวแต่หาซาก้า เอาละวิลเลียมก็ได้ไปเนี่ยคือวัดความเร็วเนี่ยมาดิ มาดิ fake shot โอ้ ไม่เจอซาก้าว่ะข้างใน เปิดตีแล้วก็โอ้ย ตะกี้ตะก้าจัดมา เอาเลยแรกอีก แล้วปัดลูกนี่ ยัง อ้าวแล้วกูก็จ่ายเขาอีกโถ่เอ้ย มา ซาก้า ฝากไว้ก่อน ทำชิ่งไปครับโอ้โหเหงื่อออกตอนนี้ เหงื่อออกเลยเปิดแอร์เย็นๆเหงื่อยังออกตอนนี้ ร้อนจี แล้วโดนแย่ง วิลเลียม เปลี่ยนแกนไปหาซาก้า มาสับหนี fake shot หนี ดึงกลับทางเดิมสับหนีอีกทีโอ้โหเอาได้อยู่ได้อยู่ โอ้ไลโควิกไม่ได้แล้วซะเรียบร้อย มึงเอาบอลไปเล่นที่บ้านไหม แล้วก็ตามนั้นนะครับ ไม่ผ่านสัก checklist แต่ก็จริงๆผมก็เล่นซาก้ามาหลายนัดแล้วแหละนะตั้งแต่เปิดได้ก็เล่นมาตลอด ก็มีความเร็วนะฮะจุดเด่นเลยความเร็วยิงปั่นโค้งดีความแข็งนี่มีนะไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่าตัวเล็กไปนิดนึงบางจังหวะก็ตามของเกมนะครับมีจังหวะง่ายจังหวะหน้าเข้าจังหวะไม่น่าเข้าอย่างเงี้ยนะก็มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะถ้าได้ปั่นโล่งๆนี้ก็เข้าเลยครับโดยส่วนตัวเนี่ยผม ให้เก่งนะบูกาโยซาก้า ก็เป็นตัวหลักของทีมผมไป เต็ม10ก็เอาไป8คะแนนละกันนะครับสำหรับบูกาโยซาก้าก็ถ้าใครที่ใช้ซาก้าอยู่ก็อยากรีวิวคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับตอนนี้ก็ขออนุญาต ไปอาบน้ำก่อน ร้อน